มาออกแล้ว ขณะนี้ Incredible เป็นตัวนำอีธานเป็นตัวที่สองพิรุณนภาที่สามถัดไปเป็นไปเลย ไปสี่ Incredible เป็นตัวนำอีธานเป็นตัวที่สองพิรุณนภาที่สามถัดไปไปเลย ที่ป้ายสาม Incredible เป็นตัวนำอีธานเป็นตัวที่สองพิรุณนภาที่สามถัดไปเป็นไปเลย ไปสิบอกทางตรงขณะนี้ Incredible เป็นตัวนำอีธานเป็นตัวที่สองพิรุณนภาที่สาม Incredible เป็นตัวนำอีธานเป็นตัวที่สองพิรุณนภาที่สาม ที่ป้ายเก้า Incredible เป็นตัวนำอีธานเป็นตัวที่สองพิรุณนภาที่สาม Incredible เป็นตัวนำอีธานเป็นตัวที่สองพิรุณนภาเป็นตัวที่สาม ผลการแข่งเที่ยวที่สี่ Incredible หมายเลขสองชนะที่หนึ่งเวลาวิ่ง หนึ่งนาทีเก้าจุดหนึ่งเจ็ดวินาที อีธานหมายเลขสามชนะที่สองเวลาวิ่ง หนึ่งนาทีเก้าจุดหกศูนย์วินาที